สวัสดีค่ะอิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันแล้วทุกคนวันนี้เราจะมาดูสัมภาษณ์พี่มิวจากรายการ Climax ใช่ไหมแอบไปดูแวบๆมาเมื่อกี้ก็ทำท่าประมาณนี้เนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดู สัมภาษณ์นี้กันเลยดีกว่า ซึ่งจั่วหัวมาแบบ เจ้าพ่อเทรน Twtter เธอดูสิ เจ้าพ่อเทรน Twtter MewSuppasit แค่ชื่อแบบชื่อคลิปมันก็แบบ ตื่นเต้นเร้าใจเลยทีเดียวอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูสัมภาษณ์นี้กันเลยดีกว่าว่าทางรายการเนี่ยจะดึงเจาะลึกข้อมูลของมิวมาได้มากน้อยขนาดไหนวันนี้อ่ะไปดูกันเลย
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ต้องบอกว่าชื่นชอบมากติดตามซีรีส์ของน้องเขามานานแล้ว
เอ้ย
วันนี้ดีใจที่มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องเขานะครับ และเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ โด่งดังไปทั่วโลกเลย วันนี้มานั่งคุยตัวเป็นๆทุกอย่างที่คุณอยากรู้ทุกประเด็นที่คุณสงสัยนะครับ วันนี้เราจะมาคลายแม็กซ์
นี่ท่าเราได้
MewSuppasit จุงชีวีวัฒน์เจ้าพ่อเทรนด์ทวิตเตอร์ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร
รูปแรกมาก็แบบ
ก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งได้ตลอดเวลา ความโด่งดังของมิวไม่ธรรมดา สร้างปรากฏการณ์แฟนคลับล้นหลาม ทั้งในและต่างประเทศ ซื้อของขวัญให้นับล้าน ทั้งหล่อทั้งความสามารถที่ไม่ธรรมดา เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง และยังเป็นว่าที่ด็อกเตอร์อนาคตไกล ใครอยากรู้ว่าสเปคสาวในดวงใจของหนุ่มมิวจะเป็นแบบไหน ติดตามกันได้ใน Climax
สวัสดีครับน้องมิวครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ดีใจมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ที่มาพูดคุยกันเพราะว่าคิวน้องมิวเนี่ยต้องบอกเลยว่าแน่นยาวไปถึง3ปี5ปีเลย
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นครับผม
วันนี้ให้เกียรติกับรายการ Climax ของเรานะครับต้องพูดถึงประเด็นนี้เลยประเด็นที่บอกว่าออกเพลงช้าปุ๊บตอนนี้ยอดวิวถล่มทลาย
ครับ
หลายล้านวิวมากเลยนะครับรวมไปถึงขึ้น Twtter เทรนด์อันดับ1ของประเทศแล้วก็เป็นอันดับ3ของโลกเพลงอะไรครับ
เพลงชื่อว่า Thanos ครับผม
ธานอสยังไงต้องดีดนิ้วไหม
ดีนิ้ว
ดีดนิ้วแล้วเกิดอะไรขึ้น
ฉันจะหายไป
มันจะมีท่อนร้องว่า แค่เธอดีดนิ้วฉันจะหายไป
อุ้ยหายไปไหนดีนะ แต่ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ร่วมทำกับคุณว่านธนกฤต
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ยังมีนางเอก MV เป็นคุณมีนพิชยา
ใช่ครับ
ให้พูดถึงเรื่องเพลงนิดนึงครับ
ตัวเพลงนะครับผมก็ถูก produce โดยพี่ว่านทั้งแต่งเนื้อร้องทั้งทำนองเลยครับผมก็ตอนแรกคุยกับพี่ว่านว่า เฮ้ยเพลงที่จะทำกับพี่เนี่ยควรจะเป็นยังไงดีครับพี่ว่านเขาก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ยเหมือน3เพลงแรกที่ผมปล่อยมาเป็นเพลงแนว positive หมดเลยเพลงให้กำลังใจเพลงรักอะไรประมาณนี้ครับพี่ว่านเลยบอกว่างั้นแบบลองเพลงอกหักไหมเพลงเศร้าๆช้าๆ
ครับ อืม อ่าฮะ
สไตล์พี่เลยอะไรเงี้ย
อ
<laughs>
ผืมก็เลยบอกเออได้ได้ได้เลยพี่เพราะ
ม
ได้ทั้งนั้นแหละ
ผมชอบเพลงของพี่ว่านอยู่แล้วครับผม
ได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเออถ้าเป็นสไตล์ของพี่ว่านแล้วเป็นเราร้องเนี่ย
เธออะ อืม
ควรจะเป็นแนวใหม่มากๆก็เลยลองดูครับเลยได้เพลงนี้มา
และที่สำคัญเลยต้องบอกว่าเป็นเจ้าของค่ายเองด้วยเป็น CEO
ครับ
นะครับค่ายเพลงเป็นยังไงเปิดมา feedback กระแส
ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวค่ายหรือว่าตัวสตูดิโอ MewSuppasit Studio เนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นบริษัทที่ดูแลผมตอนนี้ก็มีคนเดียวครับผมก็กำลังแบบตอนนี้ก็หาเด็กใหม่ๆมาอยู่ด้วย
สมัยเรียนปริญญาตรีเห็นบอกว่าได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง
ครับ
น้องเรียนดีขนาดนั้นน่ะน้องกินอะไร
ปรบมือปรบมือ
สมองมันถึงแบบเก่งขนาดนั้นน่ะ
ก็เอาจริงๆก็อ่านหนังสือเยอะมากๆเลยครับผม
อ๋อเป็นคนตั้งใจเรียน
เราเป็นคนที่ถ้าจะสอบผมจะอ่านหนังสือก่อนแบบไม่ต่ำกว่า2อาทิตย์เลยครับอ่านก่อนนานมากๆตอนเด็กๆแล้วก็ชิลๆแล้วก็ชอบเป็นเด็กที่ชอบเล่นเกมหรือว่าออกไปเล่นกับเพื่อนเล่นกีฬาปกติเลยครับ
ครับ ก็คือชีวิตปกติ แล้วตอนเป็นเด็กนี่คือเราเรียนระดับไหนกลางๆหรือว่าเรียนดีอยู่แล้ว
ก็ค่อนข้างไปทางดี
ตอนนี้ ขึ้นแท่นจะเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ด้วย
ครับ ก็
คือยังไงพี่เห็นว่าน้องแทบไม่มีเวลาเลยน้องเอาเวลาที่ไหนไปเรียนครับ
เก่งมาก
คือช่วงก่อนหน้านี้ครับผมก็จะเว้นไว้เลยว่าวันไหนที่เราต้องเข้ามหาลัยไปเก็บวิชาอะไรพวกนี้ก็
ครับ อืม ครับ
กักไว้เลยแบบวีคหนึ่ง2วัน3วันก็ขอว่า 2-3วันนี้เราไม่รับงานนะแต่พอเราเก็บวิชาครบแล้วเนี่ยก็เหลืองานวิจัยก็สามารถแบบทำงานได้ทุกวันเลยครับ
อืม ช่วงวันเกิดของน้องมิวเห็นได้ข่าวว่าได้รับของขวัญวันเกิดเนี่ยเป็นเพชรมูลค่าร่วมล้านจริงป่ะครับ
ใช่ใช่ครับผม
คือยังไง
คือ
ใครให้เพชรน้อง
<laughs> เป็นแฟนๆนะครับเขาก็รวมเงินกันเพื่อซื้อเพชรมาให้เขาบอกว่า
เออ ครับ เออ
เหมือนที่ซื้อเพชรให้เนี่ยเพราะว่าความหมายของเพชรมันคือเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วก็มีคุณค่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออ
ครับ
โอ้ย
เขาน่ารักจังเลยคือผมรู้สึกว่าเวลาคนให้ของขวัญกัน
ครับ
เขาต้องมีระบบความคิดที่ว่าเอ้ยจะซื้ออะไรให้คนนี้ดีนะต้องไปตามหาความหมายเลือกสิ่งที่ชอบหรือว่าสิ่งที่เราอยากให้อะไรพวกเนี้ยแล้วพอเรารู้ว่าไอเดียของแต่ละอย่างมันเป็นยังไงแล้วเรารู้สึกซึ้งแล้วก็แบบ
อืม
ขอบคุณแฟนๆมากๆที่เขาแบบทำให้ขนาดนี้ครับผม
อืม เราอยากจะอยู่ตรงจุดไหนหรือทำอะไร
สำหรับอนาคตนะครับตอนนี้ก็คือเคยคิดว่าเนี่ยเราเคยเล่นซีรีส์
อืม
มาบ้างแล้วถ่ายโฆษณาถ่ายแบบอะไรพวกเนี้ยเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยากลองเป็นผู้จัดดูบ้างอยากมีซีรีส์ของตัวเองเราก็เลยวางแผนไว้ว่าเนี่ยช่วงนี้เราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนนะแล้วอีกประมาณแบบ2-3ปีเราจะหาทุนมาเพื่อทำซีรีส์ของตัวเอง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าเหมือนดันช่วงที่ผ่านมาเรามีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งครับผม
2 ถึง 3 ปี
อืม
เป็นการแบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องอควาเรียมครับ
อ่าฮะ
แบบการทำงานภายในนั้น
ครับ
อาชีพของสัตวแพทย์แล้วเราเอาไอ้ตัวเนี้ยเอาพล็อตเนี้ยไปเสนอต่างชาติ
ครับ
แล้วเขาก็ให้ทุนมาเลย
อื
ก็คือต้องทำตั้งแต่ตอนนี้เลย
ม และอย่างเรื่องที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย Aquarium Man
แสดง ว่าพล็อตเนี่ยดี
ครับ
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
จริงดี จนถึงเขาแบบ
โหต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเริ่มเลยครับน่าจะ
ตกลงเลยอะ
เออ
ประมาณ15-20แล้วกันครับผม
แล้วเราจะได้ชมเรื่องนี้ประมาณเมื่อไหร่
ภายในปีนี้แน่นอนครับ
อ๋อแสดงว่ามันก็คือแบบรอแค่วัน
ดู
shooting เท่านั้นเองเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็เหลือ
จริงเหรอเร็วมาก
ทำบทให้เสร็จแล้วก็ cast แล้วก็สามารถถ่ายได้แล้วครับ
เออ แต่ด้วยความที่เราเป็นซุปตาร์นะคุณน้องเนาะ
ครับ
เวลาเราไปไหนมาไหนค่อนข้างจะต้องมีแฟนคลับเยอะบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องแบบในยุคพี่อาจจะแบบบางคนไปดึกๆหรือว่ามีการปลอมตัวไปตามที่ต่างๆตัวมิวเองเวลาไปที่ไหนอ่ะ คือทุกวันนี้ต้องปลอมตัวหรือว่าต้องไปในช่วงเวลาพิเศษไหม
คือเรารู้สึกว่าถ้าเราต้องการจะออกมาข้างนอกอะ
ครับ
แน่นอนว่าต้องมีคนเห็นอยู่แล้วก็เลยก
อืม็
เตรียมใจไว้แล้วก็เป็นตัวเราเนี่ยแหละครับผม
อืม
เพราะผมก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาน่ารักเขาน่ารักตรงที่
ครับ
เขาเข้าใจเราว่าเวลาไหนคือเวลางานหรือว่าเวลาไหนคือเวลาส่วนตัวเวลาเราถ้าเราไปเดินห้างไปนั่งทานข้าวที่ร้านอะไรพวกนี้ครับเขาก็ใช้เวลาเราเลย
อืม อืม
แบบพอกินข้าวเสร็จออกมาข้างนอกเขาอาจจะแบบทักทายนิดหน่อยแล้วก็แยกย้ายกันไปเลย
อืมแล้วเขาบอกว่าตัวมิวเองอ่ะมีฉายาเป็นเจ้าพ่อเทรนด์ Twtter คือทำอะไรแล้วขึ้นเทรนด์ตลอดเลยเรารู้สึกอย่างไร
ครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันครับผม
เออ
เขินเขินน้องเขิน
ก็ดีใจมากๆที่แฟนๆคอยแบบคอยติดตาม
อ่าฮะ
แล้วคอย support ว่าไม่ว่าจะมี detail อะไรในชีวิตของเราเนี่ยเขาก็จะคอยอัปเดตให้ตลอดก็น่ารักมากๆแล้วพอเราเห็นอะไรพวกนี้ปุ๊บมันทำให้ เราอยากพัฒนาตัวเอง
ครับ
อยากสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมาอยากไปฝึก skill มาเพิ่มเพื่อมาตอบแทนเขาเพราะว่าเราอยู่ในฐานะของศิลปินฐานะของนักแสดงมันคือคนที่สร้างสรรค์ผลงานนะครับผมถ้าเราอยู่นิ่งเราก็รู้สึกว่าเราเอาเปรียบเขาหรือเปล่านะเราเลยต้องแบบพยายามแบบพัฒนาตัวเองตลอดแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมาเพื่อให้เขาได้ชมกันเลย
อืม และการพัฒนานะครับก็ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของผลงานต้องบอกว่าในเรื่องของ fashionista นี่ก็คือไม่แพ้ใครตามที่พี่คอยกดไลค์กดแชร์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ขอบคุณครับ
น้องมิวเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนสีผมบ่อยมากเปลี่ยนทรงผมบ่อยแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าแต่งตัวเป๊ะปังอลังเวอร์มากคือตรงนี้นี่ใครดูแลหรือว่า
ครับ ขอบคุณครับ
มันเกิดจาก inspire อะไรครับ
ก็คือผมเนี่ยจะมีทีมที่เป็นสไตลิสต์อยู่ด้วยครับผมเวลาไปงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะคอยแบบคิดมาให้ว่าอะไรยังไงแต่ตัวผมเองก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วย
อือหือ อ่าฮะ
ก็เลยค่อนข้างจะ get along กับเขาว่าพี่แบบงานนี้เป็นอย่างนี้นะนี้เป็นอย่างนี้นะเราเรื่องสีผมเนี่ยเอาจริงๆคือ
เออ
เพิ่งมาเปลี่ยนบ่อยช่วงนี้ครับเพราะว่าตอนต้นปีเนี่ยก็
อ่าฮะ
เกิดมายังไม่เคยลองฟอกสีผมแบบจริงจังเลย
ครับ
ก็เลยอ่ะมันมี MV หนึ่งชื่อว่า Good Day เป็นซิงเกิลที่3ที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้ครับผม
อือหือ ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำผมสีแบบเป็นสีสีบ้างสีชมพูอะไรพวกนี้ครับ
อืมแล้วจะเปลี่ยนอีกไหม
ก็ตอนนี้อาจจะ
ตอนนี้คือเปลี่ยนมาอีกทรงหนึ่งถูกไหม
ก็กลับมาเป็นดำครับผม
แล้วจะเปลี่ยนอีกไหมไปเป็นสีแสดสีฟ้าสี
ก็คิดว่าอาจจะต้องรอถ่าย
ม่วง
Aquarium Man เสร็จก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
อ๋อคือเราก็มีการวางแผนนะเนาะว่า
ใช่ครับ
จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแต่ที่แน่ๆเลยก็เป็นแบบว่าเจ้าพ่อ fashionista ตัวพ่อเหมือนกัน
ขอบคุณคร
เราก็ต้องขอย้อนกลับไปวันวานวันที่แบบสร้างชื่อให้เรานะพี่ธารพี่ไทยนะ
อืม ครับผม
คือดูแล้วเนี่ยบิดตัวงอเป็นกุ้งเลยนะครับเพราะว่าอินนะตัวเราเองเนี่ยได้แบบว่ามีการสานต่อหรือว่าจะมีการกลับมาโคจรเจอกันกับน้องกลัฟบ้างไหมครับ
โหถ้าพูดถึงงานในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนเลยครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนแต่ละคนก็มีงานส่วนตัวที่ต้องทำแต่
ครับ อืม
ดูเขาเลือกรูปดิ
ว่าเรื่องอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีกลับมาเจอกันบ้างเรื่อยๆครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องซีรีส์ตอนนี้ยังไม่มี
อืม
plan เลย
อืมแต่ก็คือเรื่องซีรีส์ที่เราเล่นด้วยกันนะเนาะ
ครับ
TharnType เนี่ย The Series ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ สร้างชื่อสร้างตัวตนทำให้ทุกคนรู้จักตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็
แล้วเราจะมีโอกาสได้ชมซีรีส์แบบ แนวแบบวายอะไรอย่างเงี้ยอีกบ้างไหมครับจากน้อง
โหสำหรับผมเนี่ยคือถ้ามีใครติดต่อมาก็เปิดโอกาสรับอยู่แล้วครับผม
อื
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องดูบทด้วยนะว่าบทน่าสนใจแค่ไหนครับผม
ม
อ่า
เออช่องสาม
ก็ พร้อมเล่นเหมือนกัน
ช่องสามส่งบทมาให้พ่อเดี๋ยวนี้
เพราะตอนนี้พูดตรงๆเลยก็คือว่าเราก็เป็นอิสระถูกไหม
ใช่อิสระครับ
ไม่ใช่อิสระธรรมดาสิเราเป็นเจ้าของบริษัทด้วย ซึ่งเจ้าของบริษัท
<laughs>
ดูแลในทุกภาคส่วน
ครับผม
คือพี่จะต้องชมเชยน้องเลยนะน้องเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า
โอ้ครบวงจรเลยอะ
มองการไกลอ่ะ
ซีรีส์เพลง
คือ มองว่าแบบว่ามันไม่ใช่แค่ดูแลตัวเราอ่ะคือเราสร้างเป็นองค์กรเลยแล้วก็ management
เป็นอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย
โดยผ่าน กระบวนการความคิดของทีมงานแล้วเราก็เป็น CEO คอยดูอยู่
ใช่ครับ
เนาะแล้วมันก็ เขาเรียกว่าอยากทำอะไรก็ได้ทำในสิ่งที่เราคิด ตอนนี้ถ้าจะให้ได้ชมเลยจะมีผลงานอะไรบ้าง
ถ้าเร็วๆนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็ปล่อยซิงเกิลมา4ซิงเกิลแล้วแล้วภายในปีนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะมีอัลบั้มเต็มครับก็จะมีประมาณ10 เพลงได้แต่ว่าสำหรับตัวซิงเกิลเนี่ยจะปล่อยถึงเพลงที่5แล้วพอหลังจากนั้นก็จะรวมอีก5มาเป็น10เลยครับผมปล่อยเป็นอัลบั้มเต็ม
ครับ ครับ อืม อืม เห็นไหมเขาคิดเสร็จเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วบวกอีกห้าเป็น 10อัลบั้มเต็มดังนั้นต้องรอ
นะ ต้องหยอดกระปุกอีกแล้วเหรอเรา
ครับ
ซื้อ
เอ้ยรูปนี้น่ารัก
รอโหลดให้ทัน
ได้ถูกแอปพลิเคชันเลย
เนาะ ถ้าเทียบสองบทบาทนักแสดงกับนักร้องอันไหนคือสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่หรือมันแตกต่างกันยังไง
นักแสดงกับนักร้อง ถ้าตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย ผมจะชอบความเป็นนักร้องมาก่อน
อืม
แต่ว่าเราดันมีโอกาสได้มาเป็นนักแสดงก่อนครับผม
ครับ
เราพอเราได้แสดงจริงๆแล้วอะเราได้ตั้งใจเรียนไปเรียน acting หรือว่าได้ศึกษาเรื่องการแสดงแล้วเราก็ชอบเรื่องการแสดงเหมือนกัน
อืม
ถ้าพูดถึงความต่างของสองเนี่ยผมรู้สึกว่าการเป็นนักร้องอะมันคือการที่เราได้เป็นตัวเอง
อืม
ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของเราผ่านเพลงได้คุยกับแฟนๆผ่านเพลง
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าของนักแสดงอะ มันก็ดีตรงที่เราได้มีโอกาสไปเป็นคนอื่น
อื
เหมือนเราเกิดมาชาติเดียวอะเราเป็นเราอยู่แล้ว
ม อืม เออ
มันไม่ได้มีโอกาสมากหรอกที่จะได้เป็นคนอื่น
อ่าฮะ
แล้วการที่เราได้เป็นนักแสดงมันคือการที่เราได้ไปศึกษาเรื่องราวของชีวิตอีกคนคนหนึ่ง
อืม
แล้วแบบไปถ่ายทอดเรื่องราวเขาผ่านเรื่องราวของซีรีส์ของหนังต่างๆก็น่าสนใจทั้งสองอันเลย
อืม แต่มันก็ยังไม่จบนะ
ครับ
พอได้ข่าวว่าน้องก็ลุกขึ้นไปเป็นพิธีกรอีกซึ่งตอนนี้พี่ก็นั่งแบบว่าหนาวๆร้อนๆว่า
ไม่หรอกครับผม
เมล มิวจะเก็บทุกงานเลยหรือเปล่ายังไงงานพิธีกรล่าสุด
อันนั้นนะอันนั้นคือเอาจริงผมเป็นคนที่ไม่มี skill พิธีกรเลยครับ
เออ
แบบทำเหมือนพี่อะ
ดีแล้วเก็บเอาไว้บ้างเก็บอาชีพไว้ให้พวกพี่ได้ทำงานบ้าง แล้วยังไงครับ
คือผมรู้สึกว่าพอผมได้มาทำงานเพลง
อ่าฮะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากดันวงการ T-Pop ไปสู่ตลาดโลก
เออ
แล้วคือไอตัวรายการเนี่ยครับผมมันเป็นรายการเพลงที่
ครับ
เหมือนค่อนข้างจะเน้นไปทางออนไลน์ด้วยแล้วแฟนๆต่างชาติเขาเห็น
อืม ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีแฟนต่างชาติค่อนข้างมาก
อ่าฮะ
แล้วการที่เราทำเป็นพิธีกรเนี่ยคือเขาติดต่อมาแล้วเรารู้สึกว่าตอนแรกก็คิดหนักเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้เก่ง
อืม เอ
<laughs> ผมไม่มี skill พิธีกรเลยแต่รู้สึกว่า
อ
เหมือน วงการเพลงไทยคนเก่งเยอะมากๆ แล้วเราอยากให้คนต่างชาติได้เห็น
อ่าฮะ
ก็เลยแบบก็ลองเป็นพิธีกรดูครับผมเพื่อให้แบบแฟนๆได้ต่างชาติได้มาเห็นด้วยว่าในไทยเนี่ยมีคนเก่งๆเยอะมากเลยนะเผื่อเขาแบบก็มาชอบคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วเอาไปพูดต่อนะ
อืม อ่าฮะ อืมเหมือนเราก็ต้องแบบพัฒนาตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คือทุกๆด้านเลยจากการแสดงหรือว่าการร้องเพลงรวมไปถึง skill ในการพูดทักษะการเป็นพิธีกร
ครับ
ครบครัน หล่อรวยแถมแฟนคลับเยอะ
อืม อืม
ดังนั้นอยากรู้ว่าแล้วแฟนตัวจริงล่ะ
เอ้ย
มีบ้างไหมหัวใจสี่ห้องของเราเป็นสีอะไรมีใครจับจองสักห้องหนึ่งหรือยัง
ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแห้งแล้งมาก
วอลเปเปอร์เป็นลายเลยอ่ะ
<laughs> โอ้น้องมิวพูดอย่างนี้นี่แฟนคลับเขาชุ่มชื่นเลยนะเออ
เธอ
จริงๆ
ทำไมถึง น้องหน้าตาดี
จริงๆครับ
การศึกษาก็ดีสมองก็ดีแล้วมันขาดตรงจุดนี้ได้ยังไง
ไม่มีใครเข้ามาคุยเลยครับผมก็สงสัยเหมือนกันครับ คงผมคงรู้สึกว่าเขาคงคิดว่าผม
แม้ <laughs> ผมก็สงสัยเหมือนกันครับไม่มีใครเข้ามาคุยเลย ตัดภาพไปที่กัฟ พี่คนนั้นเพื่อนพี่เหรอ
ยุ่งแหละแต่ตัวผมเองอะผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ไปตามหาหรอกว่าแบบ
เออ อืม
เหงาหรือไม่เหงาเพราะจริงก็ไม่เหงาจริงๆเพราะว่าช่วงนี้พอทำงานเสร็จปุ๊บอะอยากกลับไปนอนมากเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมจริงๆยังไม่พร้อมที่จะไปมีใครตอนนี้ครับเพราะรู้สึกว่าเหมือนกลัวว่าไม่มีเวลาให้เขาแล้วแบบไปคุยกับเขาแล้วเดี๋ยวเขางอน
แล้วสเปคของมิวเนี่ยต้องแบบสไตล์ไหน
ก็
คือเป็นคนแบบว่าต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยหรือว่ารูปพรรณสันฐานเป็นยังไง
อ๋อถ้ารูปพรรณสันฐานนะครับชอบแค่คนที่
รูปพรรณสันฐาน
คือไม่เกี่ยงเลยเรื่องรูปร่างหน้าตาหรืออะไรพวกนี้ชอบคนที่แต่งตัวดี
โอ
เว้ลาแบบแต่งตัวแล้วแบบแต่งตัวได้หลายแบบอะไรเงี้ยแล้วเวลาผมก็เป็นคนชอบแต่งตัวเหมือนกัน
เออเออ อืมอืม
ก็รู้สึกว่าเอ้ยเวลาแบบถ่ายรูปด้วยกันแล้วมันดูดีนะอะไรเงี้ย
เออน้องกัฟก็ได้หลายแบบนะ เอ้ย
คือการแต่งตัวจริงๆเนี่ยมันสะท้อนหลายๆอย่างเนาะในเรื่องไลฟ์สไตล์หรือว่าในเรื่องของความคิดจินตนาการเนาะเออเก๋ดีนะ
ใช่ครับ ใช่ เป็นคนที่ชอบคนที่แบบแต่งตัวแบบได้หลากหลายแล้วก็มีไอเดียเรื่องการแต่งตัวดีๆครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะชอบคนที่มีความคิดด้านการเปลี่ยนแปลงคือเขาต้องไม่ยึดติดเหมือนประมาณว่า
อืม อื ม เออ
พร้อมจะพัฒนาด้วยกันไปเรื่อยๆพร้อมจะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเพราะผมรู้สึกว่าคนเราอะถ้าหยุดเรียนรู้กันเมื่อไหร่ก็คือการเลิกชอบกันนั่นแหละ
โอ
แต่ถ้าเรา
อืม
้ยมีแบบ
แบบ
เดี๋ยวนะ <laughs> ในหัวตอนนี้คือมีแต่บทสัมภาษณ์MewGulfเข้ามา ระดับความสัมพันธ์ ไม่อยากให้เพิ่มไม่อยากให้เต็ม
เราคอยเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อยากให้ไปเรื่อยๆ
เออ
ถ้าแบบหยุดการเรียนรู้กันแบบก็คือเลิกสนใจกันแล้วอะก็เลยแบบชอบคนที่แบบพร้อมจะเรียนรู้ด้วยไปด้วยกันเลย
อืม อ๋อเพราะเหตุนี้เองนะครับทำให้ใครๆก็หลงรัก MewSuppasit เหตุนี้เองนะครับทำให้ใครๆก็
เดี๋ยว คืออะไร พี่มิวหันมาหัวเราะใส่กล้องแบบนี้คืออะไร คือแบบอ้าวแย่แล้วเผลอหลุดโป๊ะหรือยังไง
หลงรัก
<laughs> ก็ดูดิ
เพราะเหตุนี้เองนะครับทำให้ใครๆ
อ้าวแย่แล้วช่วยด้วย <laughs> อารมณ์นั้นเลย
ก็ หลงรัก MewSuppasit นะครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม น้องสามารถโกอินเตอร์แล้วก็อยู่ได้อย่างมั่นคงมีแฟนคลับที่ตอบรับแบบว่าสนับสนุนกันเยอะเนาะเพราะด้วย mindset หรือว่าข้างในใจของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่จริงใจคิดยังไงพูดอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องร่วมสนับสนุนกันต่อไปสุดท้ายนี้อยากให้น้องมิวเนี่ยฝากถึง FC ละกันเพราะพี่เชื่อว่าพลังมหาศาลที่ทำให้มิวมาถึงจุดนี้ได้ก็คือแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนทั้งในและต่างประเทศนะครับมีอะไรอยากจะฝากเนี่ยเชิญได้เต็มที่เลยครับ
ครับ ครับผมก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเลยเพราะเนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพราะว่าวันที่เราได้กลับมาเจอกันเนี่ยก็จะได้แข็งแรงแล้วก็สนุกกันให้เต็มที่นะครับก็อยากจะไปร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังแล้วคิดถึงทุกคนมากแล้วก็รักทุกคนมากเลยนะครับ
โอ้
ขอบคุณที่คอยสนับสนุนนะครับผม
ย โอ้ยละทวยเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้อง MewSuppasit มากๆนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราขอบคุณมากคร
น่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ับ
เธอ พี่มิวเวลาพูดขอบคุณแฟนคลับหรือพูดอะไรเกี่ยวกับแฟนคลับคือดีมาก แววตาสีหน้าเขาเป็นประกายอ่ะเขาแบบ แฟนคลับคือพี่มิวอ่ะ <laughs> เรารู้สึกอย่างนั้นอ่ะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนลมหายใจเหมือนออกซิเจนอ่ะโอ้ยพี่มิวทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นเลยนะเขารักแฟนคลับของเขามากจริงๆดีแล้วเมื่อกี้ที่มีการพูดถึงเรื่องสเปคเอยอะไรเอยนะก็บอกว่า ชอบคนที่อะไรนะแต่งตัวเก่งน้องกัฟก็แต่งตัวเก่งก็เข้าใจในหน้าที่การงานของเราน้องกัฟก็ ทำไม ไม่เข้าใจเวลาตอบสเปคเนี่ยคือ ตอบเหมือนกันเลยยังไงแล้วก็ยังบอกอีกว่าอะไรนะยังไม่พร้อมที่จะมีใครในช่วงนี้น้องกราฟก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครในช่วงนี้แล้วพี่มิวยังแบบอธิบายเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ไม่อยากที่จะหยุดเรียนรู้กันอยากเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีสัมภาษณ์หนึ่งใน สุดสัปดาห์หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด อะไรสักอย่าง พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็มีเยกัฟนั่งอยู่ข้างๆ เฮ้ยเธอมันเป็น ประโยค เดียวกัน ที่พูด <laughs> คือนี่พูดไม่ออกแล้วเนี่ย กำลังพยายามเค้นคำพูดอยู่คือ เฮ้ยมันเหมือนกันอะในสัมภาษณ์สุดสัปดาห์ถ้าเราหาคลิปเจอเดี๋ยวจะแปะคลิปให้เราจำได้คร่าวๆประมาณว่าเขาพูดถึงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระดับ8ของเขาเนี่ย 8.0.0.5.4 อะไรเนี่ยของเขาอะ แล้วก็คือพี่มิวบอกไว้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยไม่อยากให้เต็มเพราะว่าถ้าเต็มแล้วเนี่ยก็คือเราจะหยุดเรียนรู้กันแล้วก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะจุดจบความสัมพันธ์ ฮะ แล้วก็มาตอบในนี้อีก
ถ้าถามผม ผมก็ยังตอบเท่าเดิมอ่ะ
อืม
คำตอบก็ยังเหมือนเดิมด้วย
มันจะไม่มีทางเต็มครับ
อืมใช่
เพราะว่าถ้ามันเต็มเมื่อไหร่แสดงว่าเราหยุดเรียนรู้กันแล้ว ผมรู้สึกว่าการหยุดเรียนรู้กันน่ะ คือต้นเหตุของการเลิกความสัมพันธ์ พร้อมจะพัฒนาด้วยกันไปเรื่อยๆพร้อมจะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเพราะผมรู้สึกว่าคนเราอะถ้าหยุดเรียนรู้กันเมื่อไหร่ก็คือการเลิกชอบกันนั่นแหละ แต่ถ้าเราแบบเราคอยเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม เออ
ถ้าแบบหยุดการเรียนรู้กันแบบก็คือเลิกสนใจกันแล้วอะก็เลยแบบชอบคนที่แบบพร้อมจะเรียนรู้ไปด้วยกันเลย
อืม เออ
ผมรู้สึกว่าเวลาเราคบกับใครนานๆหรือว่าที่เขาเบื่อกันเพราะว่าเขาเลิกที่จะเรียนรู้กันเขาไม่สนใจอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันคือการเบื่อนั่นแหละ
อืม ใช่
ก็เลยไม่เต็มใช่ไหม
ครับ ก็มี 9.9 9.999 99999 ต่อไปเรื่อยๆ
ตามสบาย
ยังไงพี่มิวโป๊ะเราว่าพี่มิวโป๊ะจริงๆแล้วก็ช็อตนั้นที่เราแบบ playback กลับให้ดูที่ว่าแบบหันมาหัวเราะใส่กล้องแห้งๆอ้าวโป๊ะนี่หว่าเราใช่ไหม <laughs> เราว่าสีหน้านั้นคือแบบสีหน้าอ้าวผมโป๊ะเหมือนเวลาเมื่อก่อนที่พี่มิว ตัวเองหลุดโป๊ะหลุด spoil เกี่ยวกับซิงเกิลมาเนี่ยเมื่อก่อนอะหน้าอย่างนี้เลยจริงๆเราว่านะเราว่าหน้าเดียวกันเลยเหมือนแบบหลุดโป๊ะอ้าว <laughs> ยิ้มแบบยิ้มแห้งๆอ่ะทุกคนว่าใช่ปะ เราว่าใช่เราว่าใช่เราว่าใช่หลุดโป๊ะหลุดพูด ประโยคเดิมๆคำตอบเดิมๆตอนที่ตอบกับกัฟมาแล้วอะ โอเคเอาเป็นว่ายังไงก็ฝากทุกคนนะคะติดตามผลงานของพี่มิวต่อไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะโดยเฉพาะ Aquarium Man เนี่ย รอมากซึ่งอันนี้เมื่อกี้ตกใจเหมือนกันนะที่พี่มิวบอกว่าตอนนี้ได้ประมาณ20%แล้วใช่ไหมแล้วก็ จะได้ฉายเร็วๆนี้ในปีนี้ด้วยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เร็วมากจริงๆ พอมานึกย้อนดูแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นการทำซีรีส์โดยที่ไม่ได้ตรงตามแผนพี่มิวเพราะพี่มิวตั้งใจว่าสัก 2-3 ปีเนาะก็คือจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์การเล่นซีรีส์การเล่นละครจากที่อื่นๆก่อนแล้วก็ค่อยมาทำแบบ ทำเป็นของตัวเองแต่ว่า พล็อตเรื่องโครงเรื่องเนี่ยดันไปถูกใจของทางต่างชาติเข้ามาก็เฮ้ยแสดงว่าบทเนี่ยก็ต้องดีมากโครงเรื่องจะต้องดีมากๆจนถึงเขาแบบเอ้ย ตอบตกลงแล้วก็ให้ทุนมาเลยเราว่า น่าติดตามน่าติดตามมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เรารู้สึกดีใจที่แบบ พี่มิวเลือกเรื่องนี้มานะซึ่งมันไม่ค่อยมีใครทำด้วย เรารู้สึกว่ามันต้องออกมาดีมากแน่ๆแล้วเราแบบ เราเชื่อว่าหนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นน้องกัฟที่เป็นแรงบันดาลใจพี่มิวเพราะว่า มันเคยมีสัมภาษณ์หนึ่งที่พี่มิวเคยพูดไว้ว่า ที่มาของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือการที่ได้ไปทำงานที่อควาเรียมใช่ไหมนั่นก็คือตอนที่ไปยูดีกับน้องกัฟแล้วเราว่าพี่มิวต้องได้แรงบันดาลใจมา จากตรงนั้นแล้วก็ ยิ่งได้แบบคนสำคัญข้างกายเนาะก็ยิ่งแบบเพิ่มแรงบันดาลใจเขาอีกอะ เรารู้สึกดีรู้สึกดีมากๆเลยในกับความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนรู้สึกดีมากดีมากจริงๆไม่ว่าใครจะว่ายังไงแต่สำหรับเรามันดีมากๆ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็เจอกันใหม่ใน react หน้าทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และช่วยเพิ่มกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะเข้าใจเปล่าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะทุกคนใส่แมสให้ตลอดแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะบ๊ายบาย